สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชัน Zontes กับตัวรถ Zontes สามหกแปด จี นะครับ ก็ขั้นตอนแรก เปิด รถขึ้นมา ก็เดี๋ยวผมจะใช้กล้องตัวนี้นะครับ บันทึกตัวหน้าจอของตัวรถไว้ แล้วก็ใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งที่เปิดแอปนะครับ บันทึกหน้าจอ แล้วก็จะแสดงควบคู่กันไปนะครับ พอเราเข้ามาหน้าจอนี้เราก็เข้ามาที่ กดปุ่มเซตค้าง เข้ามาที่เมนูนะครับ แล้วเข้ามาที่ information พอเข้ามาที่ information เนี่ย มันก็จะขึ้น คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ จากนั้นน่ะเราก็เข้ามาที่มือถือนะครับ โดยการพิมพ์คำว่าใน Google เลย พิมพ์คำว่า Zontes Zontes App อ่า ทีนี้มันก็จะมีขึ้นมาหน้าแรกเลย วิธีติดตั้งแอป Intelligent นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ เลื่อนดู มันจะมี มันจะมีข้อที่หนึ่งเนี่ย เข้าไปที่ฟังก์ชัน Chrome เนี่ย มันจะเป็นอันนี้เขาซ่อนอยู่ ก็กดคลิกเข้าไปตรงนี้ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ กดให้มันเป็นอย่างนี้ เลือกลิงก์ทั้งหมดเลย แล้วก็กดเรียกดู มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดอันนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดต่อไป อันนี้คือเราโหลดแอปพลิเคชัน ก็อันนี้เป็น Android นะครับ มันจะไม่มีใน Store แต่ถ้าเกิด ใช้ Apple น่ะ ใช้ iPhone เนี่ย หรือว่า iPad มันจะมีโหลดใน Store ได้เลย ไม่ต้องมาทำวิธีนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ App Store แล้วก็กดพิมพ์คำว่า Zontes อ่ะ มันจะขึ้นเลย Zontes Smart App อะไรสักอย่างอ่ะ แต่ถ้าเกิด Android มันยังไม่มีใน Store เราก็ต้องมาทำวิธีนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้ตัว ดาวน์โหลดมันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ ก็ ตัวแอปอ่ะจริงๆอ่ะผมเคยเชื่อมต่อกับตัวรถไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองลบดูแล้วก็ ลองตั้งค่าใหม่ดูว่ามันจะได้หรือเปล่า เพราะว่า ก่อนหน้านี้มันจะรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าใส่เลขแชสซีใส่เลขเครื่องยนต์เนี่ยแล้วมันจะไม่ตรง มันน่าจะเกี่ยวกับข้อมูลของ ทางแอปอะน่าจะ error ในแอปอะแต่ว่าปัจจุบันนะเขาน่าจะแก้แล้วเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองใส่กันดู เพราะบางทีบางคนที่ใส่แล้วก็ผมใส่ถูกแล้วเลขแชสซี ในช่องแชสซี เลขเครื่องยนต์ในช่องเครื่องยนต์ถูกแล้ว แต่ว่ามันไม่เข้าให้ใช้งานนะครับ บางคนก็แนะนำให้ตัดตัวภาษาอังกฤษด้านหน้าออก ใส่แค่ตัวเลขเข้าไปก็พอ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู เหลืออีกประมาณห้าสิบวินาที ผมก็ไม่แน่ใจว่า คิว อาร์ Code ตัวนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าในในเว็บที่ดาวน์โหลดเมื่อกี้มันมีวิธีบอกคร่าวๆอยู่ว่าทำยังไงนะครับ มันจะมี คิว อาร์ Code อยู่สองอันน่ะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหน กับหน้า interface เนี่ยมันก็จะมี Zontes Link นี้เหมือนกัน ถ้ากดเข้าไปมันจะขึ้นอันนี้เหมือนกัน อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันเขียนว่า ให้เปิดแอปแล้วก็สแกนตัวนี้ เดี๋ยวลองตัวนี้ก็ได้ อ่ะ ทีนี้แอปเสร็จเรียบร้อยก็กดเปิดติดตั้ง ถ้าเกิดใครที่โหลดแล้วติดตั้งไม่ได้ก็ ให้กดอนุญาตนะครับ อนุญาตให้มันติดตั้งไป เพราะว่ามันเป็นแอปภายนอกอ่ะ มันต้อง อ่า มันต้องได้รับการยอมรับจากเจ้าของเครื่องนะครับว่าให้ยอมรับในการติดตั้ง แล้วลองกดเปิดดู อ่ะ แอปขึ้นมาแล้ว ทีนี้มันจะมีวิธีการ ล็อกอินอ่ะ อันเนี้ยก็คือ เราล็อกอินได้เลย อ่า ของผม ผมทำการล็อกอินไปแล้ว ก็ วิธีล็อกอินน่าจะ มันจะคร่าวๆก็คือสร้างเนี่ย กดสร้างใหม่ แล้วก็ใส่ข้อมูลต่างๆ อะไรพวกนี้ พวก mail address อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ กดถัดไปอ่ะ ต้องสมัครให้ได้ก่อนนะครับ อันนี้ผมน่าจะล็อกอินไว้แล้ว ก็มันจะให้เรากดยอมรับอะไรต่างๆ แล้วก็กดยอมรับเลย แนะนำว่ายอมรับให้มันทั้งหมดอ่ะ มันจะได้ใช้งานได้นะครับ พอมันขึ้นมาหน้าเนี้ย เนื่องจากผมมีในข้อ เอ่อ เนื่องจากในแอปเนี้ยมันมีข้อมูลที่ผมเคยลงทะเบียนไปแล้วอ่ะ เป็นตัวรถคันเนี้ย กดดูที่ vehicle เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นรถที่ผมลงไว้แล้ว สมมุติว่าผมจะลบเนี่ย มันก็ลบได้ ปั๊บ พอลบไป ทีนี้ไม่มี ไม่มีตัวรถละ นี่ไม่มีตัวรถ เราก็ลงใหม่ พอลบไปแล้วเราจะลงใหม่แล้วกดไอ้ตรงนี้นะ นี่ ปั๊บมันจะให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ใช้มือถือเนี่ย ขึ้นมาสแกน ตัวนี้ อ่า อุ๊ย error ถ้า error error ผมว่าน่าจะใช้ คิว อาร์ Code ตัวนู้นไหมเดี๋ยวปรับอันนี้ให้เหมือนเดิมอ่ะ ลองไปที่ คิว อาร์ Code Information นะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ ไม่ได้ทำมานานนะอาจจะหลงๆลืมๆบ้างก็เรียนรู้พร้อมกันไปนะครับ อลองสแกนอันนี้ อ่ะมันก็จะขึ้นว่าเอาให้อัปเดต ให้อัปเดต เฟิร์มแวร์กด Control ไปก่อน สามหกแปด จี อ๋ออันนี้คือมันให้เราเลือก รุ่นรถ เราก็ของเราเป็น สามหกแปด จี อ่ะแต่สีมันอาจจะไม่มีนะครับก็เลือกสีที่มันคล้ายๆแล้วกัน มี gray น่าจะเทานี่น่าจะน่าละสีเขียวสีดำ สีแพรไว้เพียวอันนี้คืออะไร เอาสีนี้ไปคล้ายๆ อันนี้ไม่มีผลกับตัวรถนะครับ แล้วก็ ให้อัปเดต ก็เดี๋ยวจะลอง ทำตามขั้นตอนที่มันเขียนไว้แล้วกันมันบอกว่าพอไอ้บลูทูธตรงเนี้ยเป็นสีเขียวแล้วอ่ะ ให้ทำการปิดรถแล้วกด Start Upgrade อ่ะลองดูเลย ปั๊บ ปิดรถ เสียงคลิกแล้ว Start Upgrade Start อ๋อได้นี่เข้าแล้ว Enter โอ ที Mode ไฟ ไฟ เลี้ยวติดอ่าตามที่มันบอกกด Start อ๋อ Start แล้วอันนี้ เป็นกำลังขึ้นอัปเกรดอยู่ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่รอดนี่มีมีโอกาสหลับอยู่ อ่ะไฟมันกระพริบตลอดนะ มันทำให้ใจและคอเราไม่ดีเหมือนกัน แล้วมันจะมาอัปเดตอะไรตอนนี้เนาะ ก็เขาแนะนำให้มัน ดูแล้วแบตต้องไม่หมดด้วยเวลาที่มัน อัปเกรดอยู่ไอไฟเลี้ยวมันกระพริบตลอดนะ มันทำมันน่าจะทำให้ เรารู้ว่าว่ามันมีการอัปเดตอยู่ ยังยังยังไม่หลับ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ ไฟเลี้ยวตีกอะ คลิปนี้กะว่าจะทำให้มันสั้นง่ายๆซะหน่อย แต่ก่อนหน้านี้ที่เชื่อมต่อกับรถแล้วอ่ะมันไม่ขึ้นเตือนว่าอัปเดตนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอัปเดต พอลบไปปุ๊บมันขึ้นเตือนอัปเดตเลย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วไงต่อ ตอนนี้ไฟเลี้ยวมันติดค้างอยู่ อ่ะไฟเลี้ยวดับแล้ว อ๋อมีเสียงหนึ่งตีด แล้วไงต่อ เสร็จแล้วมั้ง มันเขียนว่าบลูทูธ ลิฟต์ไฟเลี้ยว and light turn มันจะติด พีทห้ามออกจากแอปห้าม disconnect การอัปเดตมีใช้เวลานาน automatic lock โอเค ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ ลองเปิดรถเลย ชุบ โอเค ยังไม่หลับนะครับ เดี๋ยวดูว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง อยู่ดีก็มาอัปเดต หน้าจอเปลี่ยนไหม ผมเลยอยากได้หน้าจอใหม่มากเลย จอมันมีให้เลือกนิดเดียวเอง เหมือนเดิม อ่ะ มาต่อในเรื่องการเชื่อมต่อแอปต่อกัน พออัปเดตแอปเสร็จปุ๊บ back ไป back ไป back ไป มาเริ่มอีกรอบสแกน อ่ะ พอสแกนอันนี้ มันจะขึ้นว่าให้เราใส่พวกแชสซี กับเลข Engine เนี่ย แล้วก็อันนี้ชื่อรุ่น สามแปด จี เลือกสี สีมันก็มีสีคล้ายๆอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นสีของประเทศจีนเขา ของประเทศไทยอ่ะมันเป็นเวอร์ชั่นปี ยี่สิบห้า ล่าสุด มันไม่ได้อัปเดต จากนั้นเราก็เอาสองเลขนี้มาใส่ วิธีจะเอาสองเลขนี้มาก็ดูในสำเนาหน้ารถหรือว่าใบซื้อขายก็มีนะครับ เลขแชสซี เลข Engine หรือถ้าเกิดขี้เกียจเข้าไปค้นหาก็ดูที่รถเลยก็ได้ อันนี้ก็เลข Engine นี่เลข Engine นะวะนี่ แล้วก็แชสซีมันก็อยู่ ต้องเปิดช่องนี้ ช่องไหนวะ นี่ น่าจะช่องนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะ ไม่ ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ผมว่าน่าช่องนี้แหละ หรือว่าใต้เบาะ ใต้เบาะไม่มีก็น่าจะช่องเมื่อกี้แล้วมั้ง แต่ว่าถ้าเอาง่ายก็คือไปหยิบ ใบซื้อขายมา อันนี้ก็เป็นใบเสร็จที่ผมซื้อจากทางร้านอ่ะ มันก็จะมีเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์บอกนะครับ เราก็จะเอาเลข ตัวถังเลขเครื่องยนต์เนี่ยไปใส่ในแอปนะครับ แบตจะหมดแล้ว อ่ะ กลับมาหน้า Information เหมือนเดิม แล้วก็ให้ใส่ ใส่เลขไปให้เรียบร้อยเลย เลขแชสซี เลขเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไป เลขแชสซีก็คือเลขตัวถัง ผมจะใส่ให้ครบเลย มันจะมีภาษาอังกฤษด้วย มันจะมีภาษาอังกฤษด้วย ภาษาตัวเลขด้วย ใส่ตัวใหญ่หมดเลยแล้วกัน สามหกแปด หนึ่ง แล้วก็เลขเครื่อง อ่ะพอเสร็จแล้ว ใส่ทั้งเลขแชสซีเลข engine เรียบร้อยอ่ะเราก็เอาเนี่ยมากดปุ่มตรงนี้ แล้วก็กดสแกนเข้าไปทีที่หน้า information ชึบใส่ชื่อใส่เบอร์โทร success โอเค เรียบร้อย อ่ะทีนี้รถผมเด้งขึ้นมาแล้ว แล้วก็จากนั้นก็เสร็จเลยก็ใช้งานได้เลย สมมุติว่าเราจะใช้งานเนาะเนี่ยเราก็กดมาที่บลูทูธเนี่ย สมมุติว่าเปิดเบาะปึ๊บอ๋อมัน disconnect อยู่อะทำไงอะเอา connect ละพอเราจะเปิดเบาะกดตึ๊กตึ๊กเอาแม่งไม่ตึกวะหน้าเนี้ยจริงๆมันจะต้องกดได้อ้าวหรือวะเดี๋ยวออกแอปใหม่มันจะช้ามากๆเลยนะครับแอปมันเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้พัฒนามันมั้งรู้สึกว่าของใน iPhone จะดีกว่าแต่เนี่ยเนี่ยค้างไปแล้วอืออ้าวไม่มาเลยทีนี้อ้าวเด้งไปเลย ค้างไปเลย เดี๋ยวผมขอลองยืม iPhone อีกเครื่องนึงมาทำให้ดูดีกว่า ถ้าเกิดใครใช้ iPhone เนี่ยมันก็จะขึ้นใน store เลย search คำว่าเนี่ย Zontes Smart เนี่ยแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดเลย อันนี้เดี๋ยวผมน่าจะ น่าจะล็อกอินโดยใช้ไอ้นี่ไปเลย อ่าโอเค อันนี้ผม ลองใช้ เดี๋ยวผมเข้านี่ก่อน อ่ะ อันนี้ผมลองใช้ของ iPhone นะครับ เพราะว่า Android รู้สึกว่ามันจะงงๆมึนๆ แต่ปกติมันก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่แล้วอะ ก็ถ้าเกิดใช้ iPhone อะ work กว่า พอเข้ามาดาวน์โหลด แล้วก็ล็อกอินอะข้อมูลรถที่เราเคยลงทะเบียนมันก็เด้งขึ้นมาเลย แล้วทีนี้เราจะใช้งานอะหน้าแรกเราใช้ได้เลย เพราะว่าไม่ต้องกดเข้าไปเหมือนใน Android ที่ต้องกด บลูทูธอะหน้าแรกนะกดใช้ได้เลย สมมติว่าเปิดเบาะ ปุ๊บเด้งเลย แล้วก็เปิดรถ อ่ะเด้งเลย เปิดถังน้ำมัน ปั๊บ ได้เลย เปิดถังเนี่ยคือปลดล็อก แล้วก็งัด สมมติว่าเราล็อกรถอยู่อย่างเงี้ย มันจะเปิดไม่ได้ เนี่ยงัดไม่ขึ้น พอเรามาเปิดฝาถัง พอเรามาเปิดฝาถังตรงเนี้ย อ่ะ มันจะมีซีลินอยดัง ถึงจะเปิดได้ อ้าว ไม่ได้ อ๋อ น่าจะต้องกดค้าง นี่ รีบกดค้าง แล้วก็กดเปิด ก็ประมาณนี้นะมั้งครับ ผม รู้สึกว่าแอปมันรวนๆอะ ถ้าเกิดใช้ iPhone อะ มันจะสมบูรณ์กว่า สมบูรณ์กว่า Android Android มันก็ น่าจะต้องรอให้เขา ต้องรอให้เขาพัฒนาก่อนอะ อ่ะ อันนี้ผมลอง ในตัว Android แล้ว ไอ มันใช้ได้ทีละอัน พอ Android เข้า iPhone เด้งออก แต่ลองดูว่าใช้ได้ปะ กดมาที่ Bluetooth อ่า เปิดซีท ไม่ได้ มันขึ้นว่าอะไรเนี่ย Make sure turn this บลูทูธโหมด อะไรมันขึ้นว่าอะไรไม่รู้ แปลมันยังไง อ๋อ โอเค ก็คือมันขึ้นว่าให้เราหมุนแฮนด์ไปให้ล็อกคอก่อน ถึงจะใช้ได้ อันนี้เดี๋ยวจะลอง จะลองเปิดเบาะดู อ่ะ นี่ Android ใช้ได้แล้ว เปิดฝาถัง อ่ะ ติ๊กแหละใช้ได้ เปิดรถ อ่ะ โอเค Android ก็พอใช้ได้ แต่รู้สึกว่า iOS จะมั่นใจกว่า ก็ประมาณนี้วิธีการเชื่อมต่อนะครับ มีคนเรียกร้องมาผมก็ ประมาณนี้ขั้นตอนมันจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนอ่ะก็ลองทำซ้ำลองสลับไปดูนะครับ บางทีแอปมันก็ error อะไรบ้างนะครับ ถ้า มันยังไม่ได้ก็เริ่มใหม่ แล้วก็ลองทำตามคลิปนี้ดู เดี๋ยวจะลองตัดคลิปให้มันเข้าใจง่ายๆขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนทำเนี่ยใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงกว่านะครับ กว่าจะสำเร็จ ก็ฝากกดติดตามกดติดใจไปด้วยนะครับ คลิปนี้ น่าจะประมาณนี้นะครับ ลองให้ดูทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ ช่วยกดติดตามให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ายอดวิวตอนนี้ มีเยอะแต่ว่าคนติดตามไม่ค่อยมีนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ